สวัสดีครับพามาอ่าเวียนเทียนนะครับที่พระธาตุนาดูนนะครับพระธาตุนาดูนตั้งอยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับก็จะมีอ่าไทบ้านเฮา อ่ามาเวียนเทียนกันนะครับไปไปข้างในกันเลยครับ ครับมาถึงอ่าบริเวณไกลๆทางเข้าแล้วนะครับขององค์พระธาตุนะครับเบิ่งความสวยสดงดงามของอ่าองค์พระธาตุนะพี่น้องเบิ่ง ก็สิมีแม่ขาวแล้วก็มี อ่า ประชาชนทั่วไปนี่แหละครับมาไทบ้านเฮานี่แหละเนาะครับเอ่อมา ร่วม เขาเจ้าเวียนเทียนกันตั้งแต่ตอนกลางเว็นแล้วนะครับ เวียนได้ตลอดทั้งมื้อนะครับแต่ว่ากลางเว็นอาจสิแดดร้อนแหน่เนาะครับ ก็เลยเอ่อ เลือกมายามกลางคืนนะครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งให้เบิ่งชัดๆนะครับองค์พระธาตุ สวยงามอีหลีเด้อพี่น้อง นะครับ พี่น้องใกล้เข้ามาอีกนิดเนาะครับเบิ่งความสวยสดงดงามขององค์พระธาตุไหมครับเบิ่งปลายยอดขององค์พระธาตุไหมครับเบิ่งสีก็สิมีความแบบ ออกฟ้าๆแหน่เนาะครับเบิ่งคน บวกกับท้องฟ้ากำลังสิ อ่ามืดเนาะครับ ความงามเบิ่งพี่น้อง อ่าเบิ่งไทบ้านเฮาก็ มีการทยอยกันมาแล้วนะครับเรื่องของ อ่าเวียนเทียนกันเนาะครับ อืม พี่น้องได้พากันไปเวียนเทียนบ่เนาะครับมื้อนี้เนาะ อันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเนาะครับเป็นวันพระใหญ่บ่เขาเจ้าเอิ้นจั่งใดครับ เนาะ เออนะ ก็คนก็สิมาเรื่อยๆเนาะครับมาตลอดทั้งมื้อแล้วเนาะครับมื้อนี้ พี่น้องเบิ่งฟ้าทางพุ่นกำลังงามคือกันเนาะเบิ่งสีฟ้า เข้ากับองค์พระธาตุเลยครับพี่ อืมครับผม ไทบ้านคนก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกครับก็เรื่อง ก็สิมีประปรายเนาะครับผมว่าเรา ไปเริ่มกันยังเวียนเทียนอันนี้เน้น เน้นมาถ่ายรูปเดี๋ยวบ่ได้เน้นมาไหว้ <laughs> นะครับเบิ่ง ความ ขณะพุ่นน่ะโพสท่ากันว่าซั่น
การโพดดีกว่ายังไง
อืมโพสยายกายโพสว่าซั่นยายกาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
<laughs> พี่น้องตรงนี้ก็สิเป็นดอกไม้ธูปเทียนนะครับ อืม สาธุนะครับ อืมหยอดตู้ก่อนนะครับพี่น้อง อืมตู้ก่อน ก็สิเป็นดอกไม้นะครับพี่น้อง ดอกไม้ อืม ดอกดาวเรืองนะครับพี่น้องดอกดาวเรืองเอาดอกดาวเรืองดีกว่า อ้าวทำไมดู ไปดูด้านนี้ดีกว่า เป็นเทียนก่อนก็ได้พี่ก็สิเป็นดอกไม้นะครับ ดาวเรืองก็คือ ดอกไม่ค่อยสวยเลย อันนี้ก็ได้แล้วครับ นี่พี่น้องพาไปไหว้ อ้าวมาถาดกันเนาะครับวันนี้ ไปเอาไปเลย คนกำลังเริ่มทยอยมาอยู่ครับพี่น้องเบิ่งสิ ถอดรองเท้าก่อนเนาะครับ นี่ก็เป็นจุดที่ไหว้องค์พระธาตุนะครับ เดี๋ยวเรามาจุด ธูป ก่อนนะครับพี่น้องเราก็ได้ ไหว้ขอพรองค์พระธาตุแล้วนะครับ แล้วสิพาเบิ่งบรรยากาศอีกด้าน มาบัดนี้ครับมาเบิ่งทางพี่เบิ่งมีหยัง ทางนี้สิเป็นอัน พี่น้องเป็นของใหญ่พี่น้อง ของใหญ่ เอ้ยกายตีบ่ ตีแล้วนี่ตีของ เออตีก่อนก็บ่เป็นหยังดอก ข้องใหญ่ เอารูปรูปตี ดังบ่ตีดังบ่ ได้ไหมตีเบิ่งเร็ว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 
มาล่ะลูกให้เบิ่ง
<laughs> เอา
มาล่ะลูกให้เบิ่ง
เอารูปตีล่ะ
ถามโบหน่อย
อ่ะตีเบิ่งตีเบิ่งบัดนี้
ตีตีตี
เอาลองเบิ่ง ตึงเออเมียงซ้ำนี่นะ
มีแห้งซ้ำนั่นยังดัง แห้งซ้ำนี่ล่ะ
เออ สามเทียอ่ะไม่ลองเบิ่งไหม
ว่าไปกัน
ง่ายกัน
แห้งก็ได้
ไปพัชรีลองเบิ่ง เฮ็ดจังไดเออเฮ็ดจังได บ่ดัง
ผู้ใดมี
เอ้ยบ่ดัง
ผู้ใดรูปอัน ผู้ใดมีบุญก็รูปดังล่ะ แสดงว่าบ่มีบุญ
อีกามันมีบุญ
อืม เอาอีก อีก อืมเดี๋ยวฟาดถึงคนข้างหลังเดี๋ยวละ
แต่บ่แห้งเลย
ตึมได้บัดนี้ครับไปนั่นนะมั่งมั่งเจดีย์ไซน์บ่เนี่ยเจดีย์ไซน์
ไปหยอดเหรียญกันค่ะ
เจดีย์ไซน์
พอลังข้างบ่
เจดีย์ไซน์ไหมนี่เอามามาเฮ็ดบุญแล้วแล้วเอามาใส่ ไม่เอามาให้ลุงอันนึงแล้วน่ะ
อันนี้
อืม
สองมือ
อืม
อย่างงามเลยอ่ะ
เออเอาใส่แล้วใส่ ใส่แล้วเร็วเออ ยอมทำบุญนะพี่น้อง อืมมาแล้วแล้วใส่ว่างได้ปะนี่เออมาตามนี่ สาธุนะครับสาธุ อืม ตึ้ม อืม พี่น้องสีฟ้าสีใส อืม ผู้คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ช่วงประมาณช่วง อ่า เดือนกุมภานะครับ จะเป็นช่วงของ อ่า วันมาฆบูชานะครับ ก็สิเป็นงานประจำปีของพระธาตุนาดูนเราเนาะครับ อ่า ผู้คนก็สิมาหลายหลายเนาะครับ มาท่องเที่ยวแล้วก็มาสักการะบูชาองค์พระธาตุนะครับ แต่ว่าในส่วนของมื้อนี้เองวันวิสาขบูชานะครับ คนอาจสิบ่ บ่ได้มาหลายปานใด แต่ว่าก็มาเรื่อยๆตลอดทั้งมื้อแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่นเปิดให้เวียนเทียน อ่า ตั้งแต่ช่วง อ่า เช้าไปแล้วนะครับ อืม ช่วงกลางคืนก็สิมีเป็นบางส่วนประมาณนี้นะครับพี่น้อง อือฮึ ตาฮักแท้ครับนี่ เอ้อ เก่งเก่งเก่ง <chuckles> เด็กๆนะครับเก่ง อืม เก่งอีหลีพี่น้อง <chuckles> ตาฮักนะครับ ทางจุดนี้ก็สิเป็นในส่วนของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็นี่เพิ่นก็สิมีเฮ็ดเป็นบ่อน้ำนะครับเบิ่ง ก็สิมีอันพระแม่ธรณีบีบมวยผมบ่ครับนี่ เออเนาะ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นน้ำ น้ำมนต์บ่ครับหรือจั่งใดเนาะครับ แล้วก็เจ้าก็สิมีการโยนเหรียญลงไปนะครับ อืม ทางนี้ก็สิเป็นในส่วนของคำว่า อ่า บูชาพญานาคแล้วก็ประวัติบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้องเอ้ย อืม แล้วเพิ่นก็สิมีในส่วนของ อ่า คำขวัญอำเภอนาดูนเราเนาะครับ อ่า พระธาตุนาดูนศูนย์รวมจิตใจ น้ำดูนใสศักดิ์สิทธิ์ วิจิตรสวนวลัยรุกขเวช เขตปางกู่สันตรัตน์คู่เมือง หรือเรื่องอารยธรรมจำปาสีนะครับ นี่ก็คือคำขวัญของ อ่า อำเภอนาดูนเรานะครับ นี่ก็จะเป็นคำบูชาบ่อน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ต่างๆนะครับ อืม นะครับ อันนี้เป็นบริเวณรอบ รอบๆองค์พระธาตุนะครับ ข้างๆ เออ แล้วทางนี้ก็สิเป็นในส่วนของ อ่า องค์พระธาตุเต็มๆนะครับ มื้อนี้เขาเจ้ามี อ่า มีการเปลี่ยนเป็นผ้าคลุมองค์พระธาตุนะครับพี่น้อง เออ ผู้คนก็มาเวียนเทียนกัน ก็ได้หลายเติบอยู่เดะพี่น้อง ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิเป็นการถ่ายทอด อ่า ความงามขององค์พระธาตุในยามค่ำคืนนะครับ อ่า ในวันวิสาขบูชานะครับ ผู้คนก็สิมีการ อ่า ไทบ้านเราก็สิมีการมาเวียนเทียนนะครับ เอ่อ รอบองค์พระธาตุเนาะครับผม นี่